สวัสดีค่ะวันนี้มีลูกค้าจากอำเภอคำชยยีจังหวัดมุกดาหารนะคะมาซื้อเครื่องหยอดข้าวนะคะหกแถวจานคู่นั่งขับนะคะตัวนี้ใส่ใส่เครื่องจกังกรแรงก็พอสี่สิบห้าสี่สห้าแรงสี่สิห้าแรงนี้ใส่หกแถวก็ได้แปดแถวก็ได้นะคะใส่ได้ทั้งสองอย่างนะคะแต่ลูกค้าเอาหกแถวนะคะ 6แถวนะคะตัวนี้ค,คุณลักษณะของมันก็คือคานเป็นคานสองชั้นนะคะความกว้างของคานก็คือเม็ด30นะคะถัะงถังหยอดข้าวนะคะใส่ข้าวนี้ใส่ได้20กิโลสองถังก็40กิโลนะคะคาจานที่อยู่ในถังตัวนี้เป็นจานดําเป็นกกอนะคะือลงเป็นกกอและเราก็แถมจานแบบโรยแบบนี้นะคะจานแบบ ค่ะจานแบบโรยให้นะคะหนึ่งคู่นะคะ,ะจานแบวบกเป็นจานใบขี้เมานะคะสิบหกนิ้วนะคะตัวนี้ขาขาปรับนะคะขาะขากรบนะคะตัวนี้ขากบแล้วเจ้าตัวนี้ขากบจานลูกปืนตัวนี้ลูกปืนมีทั้งหมดสี่ตลับสองข้างข้างละสองตลับนะคะหกขาก็ยี่สิบสี่ตลับนะคะ ถ้าใครสนใจก็ทักมาที่เบอร์โทรศูนย์9 9้4 4ี9นะคะยินดีรับใชย้ยินดีให้บริการค่ะตัวนี้ลูกค้าบอบเภอคำชยอีนะคะมารับถึงบ้านนะคะมารับเองนะคะบ้านอะไรน้องเองียดดง,น,องอน้องเอียนดงนะคะอ,อําเภอคําชยอีจังหวัดบุกราหารนะคะกําลังจะเอาขึ้นรถนะคะเอาขึ้นเลยจ้าเอาขึ้นเลยนะกำลังจะเอาขึ้นรถล,ล,นะล,ล,ลูกค้านะคะ ลูกค้ามารับเองนะคะถึงโกดังเลยนะคะโกดังเลยเอาหดคะ่ะ,คะสนใจก็มาทักมานะคะจะมารับเองหรือให้ส่งทางไปสนีเก็บเงินปลายทางก็ได้ง่ายๆนะคะไม่มีอะไรยุ่งยากนะคะมีของสต็อกไว้ให้นะคะ มาปุ๊บก็สามารถเอาขึ้นรถได้ทันทีค่ะตันนี้นะคะขอบคุณลูกค้าเมือคำชยยีจังหวัดมุกดาหารมากนะคะที่ไว้าวางใจสินค้าร้านของเราคะ่ะขอบพระคุณมากนะคะขอบคุณมากคะ่ะพ่อโยโก้ให้แน่ขอบคุณหลายๆพ่อที่มารับถึงบ้านนะคะขอบคุณมากคะ่ะสวัสดีคะ่ะ i uh -huh.